สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันผกามาสหดิฐกุลค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปลายปีหน้าปลายปี 2558 แล้วนะคะ ที่ไทยเราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน 1 ใน 10 ประเทศในอาเซียนนี้ค่ะ เรื่องของแรงงานแน่นอนนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือการเคลื่อนย้ายของแรงงานจากประเทศนั้นไปประเทศนี้อยู่ในหมู่ 10 ชาตินี้ละค่ะ แต่ว่าเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานในการดูแลแรงงานเนี่ยถือได้ว่ามันยังมีเรื่องของความแตกต่างกันอยู่ ดังนั้นทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายของไทยก็เลยมีแนวคิดค่ะ ในการจัดทำเรียกว่าเป็นร่างข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงาน ซึ่งร่างดังกล่าวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สุนี ไชยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายจะมาพูดคุยในประเด็นนี้ค่ะ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ที่นี่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุนีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของร่างข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงาน ขอเรียนทราบถามก่อนนะคะ ถึงที่มาที่ไปของร่างตัวนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเกือบทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยมีการไปทำสัญญาข้อตกลงเขาเรียกว่า เป็นพันธกรณีกับสหประชาชาติ
ค่ะ
ซึ่งดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชน ขณะเดียวกันก็ไปตกลงกับอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งก็คือมีการคุ้มครองแรงงานเนี่ยเป็นพิเศษ เกือบทุกประเทศเนี่ยมีอยู่บ้างแต่ว่าเนื่องจากว่ามันยังไม่เป็นมาตรฐานเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงประชาคมอาเซียน เจตนารมณ์สำคัญก็คือประชาชนอยู่ดีกินดี
ค่ะ
เขาใช้คำเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ คนทำงานทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยจำนวนมหาศาล ทั้งคนทำงานในแต่ละประเทศ ไทยไปสิงคโปร์
อืม
ประเทศพม่ามาประเทศไทยเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรฐานร่วมกัน
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นแล้วกลุ่มทุนเนี่ยก็จะฉวยโอกาส กลุ่มทุนนี่หมายถึงทั้งกลุ่มทุนในอาเซียนเอง หรือกลุ่มทุนที่มาจากตะวันตกมาจากญี่ปุ่นไต้หวันอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็จะมาเอาเปรียบแรงงาน เหมือนที่เราเคยได้ยินเนี่ยว่าไปแสวงหาแรงงานราคาถูก
อืม
แล้วก็ย้ายฐานการผลิตจากไทยหนีไปลาว
อืม ค่ะ
ย้ายฐานการผลิตจากประเทศนั้นไปประเทศนี้ เพราะคิดว่าตรงนั้นจะสามารถลดต้นทุนได้มากกว่า แต่นี่คือสร้างมาตรฐานใกล้เคียงกัน
อืม
ของทั้ง 10 ประเทศในอาเซียน วิธีนี้ก็เหมือนเกราะป้องกันตามเจตนารมณ์อาเซียนว่า แกไปไหนก็เหมือนเดิมนะ ก็คือมีฐานใกล้เคียงกัน
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยปกป้องมาตรฐานขั้นต่ำ
อา ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าควรจะใกล้เคียงกับมาตรฐานแรงงานสากล
อืม
คือไม่ใช่ว่า แย่ลงกว่ามาตรฐานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศเป็นต้นอย่างเงี้ย
ค่ะหมายความว่าไม่ว่าแรงงานจะไปทำงานอยู่ในประเทศไหนในชาติอาเซียนนี้
ค่ะ
มาตรฐานทุกอย่างเหมือนกันหมดความเท่าเทียมเหมือนกันหมด
หรือถ้าพูดง่ายๆเขาก็บอกว่าคนงานไทยด้วย
อา
คนงานพม่าในประเทศพม่าด้วย
อะฮะ
ก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกัน แล้วก็ดูแลแรงงานข้ามชาติที่ไปอยู่แต่ละประเทศเนี่ยให้ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
เพราะถือว่าคุณค่าของงานของเขาเนี่ย
ค่ะ
สร้างสรรค์เหมือนกัน เหมือนแรงงานพม่ามาประเทศไทย เขาก็ช่วยมากให้สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจกับเรา แรงงานไทยไปสิงคโปร์ไปมาเลเซีย เราเองก็ไปช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับสิงคโปร์มาเลเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่านี่เป็นคุณค่าของคนทำงาน
ค่ะ
แล้วเราก็ควรจะมีมาตรฐานดูแลเขาในฐานะที่เขาสร้างเศรษฐกิจให้กับอาเซียนทั้งหมดด้วยกัน
อืม ค่ะสำหรับแนวคิดของร่างข้อตกลงอาเซียนของทางคปกที่มีแนวคิดนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราเล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหรือยังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยหมาดๆคนก็จะเห็นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยต่างกันเยอะ
อืม
ซึ่งแน่นอนไม่ได้วัดตัวเงินกันแบบเปรี้ยๆแต่ว่าไปดูมาตรฐานการครองชีพด้วย
อา
แต่ว่าเมื่อเทียบแล้วเนี่ยก็จะพบว่าค่าจ้างมันต่างกันเยอะ
ค่ะ
กลุ่มทุนจึงยังเคลื่อนไหวไปมา แล้วก็บอกว่าจะไป ใช้แรงงานของประเทศอื่น
อืม
อันนี้ก็คือฐานที่ทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบต่อแรงงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เป็นปัญหาใหญ่ ปัญหาที่สองก็คือว่ากฎหมายแรงงานเนี่ยคุ้มครองไม่เท่ากัน ความจริงกฎหมายแรงงานมันไม่ใช่แค่ค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม ค่ะ
แต่มันหมายถึงสิทธิประโยชน์ ความมั่นคง การดูแลความปลอดภัยในการทำงาน โอกาสที่เขาจะรวมกลุ่มกันเพื่อพิทักษ์ สิทธิของเขา แต่ละประเทศเนี่ยยังต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้นำไปสู่มาตรฐานด้วยกัน สองก็คือกฎหมายไทยยังมีช่องโหว่ กฎหมายที่อื่นก็ยังมีช่องโหว่เพราะฉะนั้นเรามายกระดับด้วยกัน
อืม
เช่น
ค่ะ
จะคุ้มครองใครบ้าง นี่เป็นปัญหาหลักอันหนึ่ง เช่นบอกว่าต้องคุ้มครองเฉพาะคนงานที่อยู่ในโรงงานแต่ว่าคนงานที่
ค่ะ
มีสัญญาจ้างคราวนี้คนงานจำนวนมากทำงานไม่มีสัญญาจ้าง ต้องคุ้มครองด้วย
อืม
รวมทั้งคนทำงานที่อยู่ในภาคเกษตร
ค่ะ
คนทำงานที่อยู่แบบ เหมาค่าแรง คือนายจ้างหลบๆกันไปหลายๆชั้นเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องคุ้มครองด้วย รวมทั้งคนงานที่ทำงานผ่านบริษัทนายหน้า คือเพราะฉะนั้นความครอบคลุมของข้อตกลงนี้เนี่ยยกระดับไปสู่มาตรฐานสากลร่วมกัน ยกระดับให้ใกล้เคียงกัน ขณะเดียวกันก็ครอบคลุมคนทำงานในทุกภาคส่วน
ค่ะ
คล้ายๆหลักการก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แต่ว่าต้องให้ทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยเห็นพ้องกัน
ค่ะ อืม
เพราะอาเซียนเนี่ยมีแนวคิดบอกว่าต้องให้ทุกประเทศเนี่ยเห็นพ้องกันเป็นเอกฉันท์จึงจะสามารถทำได้
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็สำคัญนะเพราะถ้าไม่เห็นพ้องกันโอกาสที่จะเกิดผลปฏิบัติจริงๆก็จะน้อยอะค่ะ
ค่ะอย่างนี้หมายความว่าเราต้องไปสอบถามความคิดเห็นจากทางประชาคมอาเซียนด้วย
ค่ะ ขั้นแรกสุดเนี่ยเราก็มาคิดง่ายๆว่าคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยก็ศึกษาทำวิจัย
อา
แล้วก็ฟังความเห็นเบื้องต้นในประเทศไทยก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นปัญหาเราก็ยกร่างขึ้น แล้วเราก็ไปฟังภาครัฐของไทย เพราะคปก.ต้องเสนอผ่านหน่วยงานของรัฐไทย จึงจะเข้าไปสู่อาเซียนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยต้องเป็นแบบอย่างก่อน
อืม
คือถ้ากฎหมายแรงงานของไทยเนี่ยไม่มีมาตรฐาน นึกภาพง่ายๆ แล้วเราจะไปเรียกร้องให้รัฐบาลสิงคโปร์ดูแลคนงานไทยที่ไปสิงคโปร์ได้ยังไง
อืม
หรือถ้าเราดูแลงานพม่าที่มาประเทศไทยไม่ดี เราย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเสนอหน้าบอกว่ามาทำร่างข้อตกลงที่มันมีมาตรฐาน มันก็จะเหมือนกับช่วยเคี่ยวเข็นให้ทุกประเทศเนี่ยยกระดับกฎหมายแรงงานของตัวเองในการคุ้มครอง อันนี้ก็เป็นกระบวนการอย่างนี้ค่ะ เราก็รับฟังความเห็นมาระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ยังฟังต่อ จะฟังภาครัฐมากขึ้น ฟังนายจ้าง จนกระทั่งถึงฟัง รัฐระดับภูมิภาค ภาคประชาสังคมระดับภูมิภาค เพราะว่ารัฐเห็นด้วยยังไม่พออีก ยังต้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยตระหนักแล้วก็เห็นพ้องกันให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ทราบมาว่าร่างข้อตกลงอาเซียนฉบับนี้นะคะเสร็จสิ้นแล้วในการร่างเราใช้เวลามานานไหมคะ
ค่ะ ก็ทั้งศึกษาทั้งทำวิจัยทั้งฟังกลุ่มย่อยๆต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้เวลามาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วคิดว่าตกผลึกแล้ว
ค่ะ ตกผลึก แต่ว่าเนื่องจากคปก.เนี่ยมีกระบวนการทำงานก็คือฟังไปร่างไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ฟังเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ยังปรับปรุงได้อีก ระหว่างนี้ก็คือการคุยกับที่ว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยนะคะ แล้วเราคิดว่าเราต้องปรับปรุงไปด้วยกัน
อืม
เพราะอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยเห็นพ้อง แต่ว่ากระบวนการปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่าเราได้ศึกษามาตรฐานทางสากล
อืม
แล้วก็ดูปฏิญญาที่เป็นสิทธิมนุษยชนอาเซียน
ค่ะ
ดูกลไกต่างๆของอาเซียน ซึ่งก็มีมาแล้วระดับหนึ่งเนี่ย ก็หวังว่า ทำให้มันดียิ่งขึ้นเขาเรียกว่ามาต่อยอด
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีซะเลยปฏิญญาสิทธิมนุษยชนอาเซียนก็มีปฏิญญาว่าด้วยแรงงานข้ามชาติของอาเซียนก็มีรวมทั้งยังมีกลไกที่เป็นคณะกรรมการอีกหลายชุดก็ตกลงกันว่า
อา
เชิญทุกฝ่ายหลายๆฝ่ายเนี่ยนะคะเราจะทำงานร่วมกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะเราต้องมีการนำร่างข้อตกลงอาเซียนเนี่ยไปกางให้ประเทศในอาเซียนได้เห็นหมดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ขั้นแรกต้องฝ่าด่านให้ได้คือหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
คือ ของไทยเรา
สนใจเห็นด้วย
อา ค่ะ
แล้วถ้าดีที่สุดเสนอในนามภาครัฐสองก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเห็นด้วยระดับหนึ่ง
อืม อืม
ก็อาจจะนำไปสู่การคุยกับภาครัฐ ของอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะไปพบเป็นรายประเทศเราอาจจะพบในเวทีเช่นที่วางแผนเอาไว้เนี่ย
อ๋อ
เดือนกันยาตุลาเนี่ยก็จะฟังภาครัฐไทย
อืม
ภาคประชาสังคมไทยเพิ่มขึ้นนักวิชาการไทยเสร็จแล้วพอไปถึงสักประมาณเดือนพฤศจิกาเราจะฟังระดับภูมิภาคหน่วยงานรัฐ
ค่ะ
ระดับภูมิภาคแล้วก็จะพัฒนาไปสู่หน่วยงานประชาสังคมระดับภูมิภาคหรืออาจจะเป็นหน่วยงานเฉพาะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็จะต้องดำเนินการไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคปก.เนี่ยถือว่าการรับฟังการศึกษาองค์ความรู้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเราจะร่างไปตามใจชอบของเราก็ไม่ได้
อืม
แต่เราก็มีฐานไว้บอกว่าเราต้องมีฐานสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
มีฐานองค์การแรงงานระหว่างประเทศแล้วก็มีฐานที่ต่อยอดจากของปฏิญญาอาเซียนที่เป็นว่าด้วยเรื่องการสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของร่างข้อตกลงอาเซียนจะบอกได้ว่าเป็นร่างข้อตกลงฉบับแรกเลยก็ได้นะคะในการที่เรากำลังเตรียมตัวการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในช่วงปลายปีหน้าช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาลงลึกนะคะถึงรายละเอียดของร่างข้อตกลงฉบับนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาช่วงที่2ค่ะของสถานีปฏิรูปกฎหมายนะคะวันนี้เราพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของร่างข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงานทีนี้คุณผู้ชมก็คงจะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าร่างข้อตกลงอาเซียนฉบับนี้เนี่ยเนื้อหาใจความเป็นอย่างไรเรายังพูดคุยอยู่กับอาจารย์สุนี ไชยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะอาจารย์คะถ้าพูดถึงลงลึกลงไปสักนิดนึงนะคะว่าร่างข้อตกลงอาเซียนเนี่ยคุ้มครองอย่างชื่อบอกแล้วว่าคุ้มครองสิทธิแรงงานสิทธิแรงงานในด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ คือ สิทธิแรงงานเนี่ยความจริงกว้างมากเลย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าชีวิตความเป็นอยู่
อืม
ค่าจ้างรวมทั้งความมั่นคงทางสังคมเช่นระบบประกันสังคมบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ทุกอย่าง อือฮึ
ในแต่ละประเทศหนึ่งหลักการในแต่ละประเทศคนงานแต่ละประเทศต้องได้เท่ากันกับคนงานข้ามชาติของประเทศนั้นๆ
ค่ะ อืม
สองคนงานในประเทศไทยทั้งไทยและข้ามชาติได้รับสิทธิประโยชน์ใกล้เคียงกันกับคนงานในประเทศพม่าและคนข้ามชาติที่อยู่ในประเทศพม่าอันนี้ก็เป็นหลักการเขาเรียกว่ามาตรฐานเหมือนกับมาตรฐานขั้นต่ำสองก็คือว่า
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อว่า ประเทศทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยเห็นพ้องกันมาลงนามเป็นภาคีข้อตกลง แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขกฎหมายของแต่ละประเทศด้วย เพราะว่าตอนนี้กฎหมายแต่ละประเทศมันก็ลักลั่นกันอยู่อย่างนี้
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าคุณตกลงร่วมกัน ก็จะเหมือนกับเป็นข้อผูกพัน บอกว่าเอาละนะเราจะกลับไปแก้กฎหมายของเรา
อืม
ที่ทั้งดูแลคนงานของเขาและดูแลแรงงานข้ามชาติ พอตกลงกันในรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อที่ว่าเนี่ยสิทธิประโยชน์ค่าจ้างขั้นต่ำประกันสังคม หรือความปลอดภัยในการทำงานที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แล้วก็จะนำไปสู่ นอกจากการแก้ไขกฎหมาย ก็จะนำไปสู่การที่ พัฒนากลไกของแต่ละประเทศ
ค่ะ
เช่นอาจจะบอกว่าสิทธิเสรีภาพในการรวมกลุ่ม
อืม
ของแต่ละประเทศนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
เขาก็จะได้ดูแลผลประโยชน์ของเขาเองแต่ละกลุ่ม เช่นแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยก็ควรจะมีสิทธิ์รวมกลุ่ม
อืม
คนงานไทยที่อยู่สิงคโปร์ก็ควรจะมีโอกาสรวมกลุ่ม แล้วก็นำมาสู่การที่กลไกของแต่ละประเทศนั้นช่วยดูแลด้วย ให้มันดีขึ้น เช่นคนงานไทยร้องเรียนที่สิงคโปร์เนี่ย สิงคโปร์ก็อาจจะต้องพัฒนากลไกขึ้นมาดูแล ประเทศไทยก็ต้องพัฒนาระบบทูตไทย ระบบทูตแรงงานเนี่ยให้สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยแรงงานของไทยในสิงคโปร์หรือพม่าก็มาดูแลคนงานในประเทศไทย แต่แค่นี้ไม่พอข้อตกลงอาเซียนเราบอกว่าให้มีผลบังคับใช้จริงเนี่ยต้องมีคณะกรรมการ พิเศษ คือคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิแรงงานระดับอาเซียน
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มาจากผู้เชี่ยวชาญของแต่ละประเทศ เรียกว่าเสมอกัน คือเป็นผู้เชี่ยวชาญมา แล้วก็มาตกลงกัน มาช่วยกันแก้ปัญหาเวลามีเรื่องร้องเรียน ตรวจสอบ แต่มีหลักบอกว่าต้องทำงานเป็นอิสระ เพราะไม่งั้นเช่น
อืม
เราก็จะปกป้องผลประโยชน์ของเราแต่ละประเทศ พอมาร้องเรียนเราเลยไม่มีใครกล้าตัดสินใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลไกนี้ต้องเป็นกลไกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ขณะเดียวกันก็สามารถตัดสินใจอย่างเป็นอิสระ
อา
ของ ชุดนี้ค่ะทำนองนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งทีนี้บางคนก็อาจจะเกิดคำถามเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะแล้วเกณฑ์มาตรฐานของร่างข้อตกลงอาเซียนฉบับนี้คือเกิดจากแนวคิดของไทยเราเนี่ยนะคะเราจะมีใช้เกณฑ์อะไรคือดึงจากข้อดีของกฎหมายของประเทศต่างๆมารวมกันไว้ในร่างข้อตกลงนี้หรือเปล่าคะ
เป็นอีกชุดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่พอ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาตรฐานในเชิงของแรงงานเนี่ย ไปไกลมาก เหมือนอย่างเช่นเวลา
ค่ะ
สหรัฐประเทศตะวันตกหรือประเทศอื่นเนี่ยเขาก็จะวิจารณ์ว่าการดูแลเรื่องแรงงานของประเทศไทยเองก็ยังมีปัญหาอยู่
อืม อือฮึ
จนกระทั่งนำมาซึ่งข้อถกเถียงโต้แย้งกัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็วิจารณ์ประเทศอื่น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมัน ข้อดีของกฎหมายแต่ละประเทศเนี่ยไม่พอต้องนำไปสู่มาตรฐานทางสากล
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงกันง่ายๆเลยเพราะทุกคนเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ ทุกคนเป็นสมาชิกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศทำไมเราจึงไม่ใช้ หลักร่วมกันตรงนั้น วิธีนี้ก็จะง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็อันที่สองก็คือ ที่บอกว่าปฏิญญาสากลของปฏิญญาสิทธิมนุษยชนของอาเซียนเองก็มีอยู่ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ที่ยังขาดอยู่อย่างที่เราบอกว่าไม่มีกรรมการรับเรื่องร้องเรียน เพราะฉะนั้นแก้กฎหมาย พัฒนาการทำงานร่วม เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก คนมักจะพูดถึงประชาคมอาเซียนเนี่ยด้วยฐานที่คิดว่าคือการเสรี เขามักจะใช้คำว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างเสรี แต่ความจริงที่เสรีมากที่สุดคือทุนเสรี
อืม
ทุนสามารถโยกย้ายไปมาได้เต็มที่ไปหมดเลย ทุนไทยก็ไปลงทุนที่ลาว พม่าเวียดนามกันกระเริก ทุนต่างประเทศก็เข้ามาแต่ขณะเดียวกันคนลืมไปว่าอาเซียนเนี่ยมีเจตนารมณ์ว่าต้องผนึกกำลังประชาชน
ค่ะ
10 ประเทศนี้ให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็อยู่ดีกินดีมากขึ้น เขาเรียกกันว่ามี3เสา
อืม
คนมักจะเรียกแต่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
หรือว่า AEC
AEC
อ่า
จนกระทั่งคนลืมไปเลยว่า AEC เป็นเสาเดียว
ค่ะ
เสาที่2เนี่ยพูดกันเรื่องของความการเมืองความมั่นคง เสาที่3เนี่ยพูดเรื่องสังคมวัฒนธรรม
อืม
ก็คือแรงงานสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ตอนนี้เราจะพบว่า ถ้า3เสานี้ไม่เดินไปด้วยกัน อย่างมีพลัง โดยอาศัยฐานคิดว่าประชาชนเป็นศูนย์กลาง ประชาชนอาเซียนนะ ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนไทยอย่างเดียว ถ้า3เสานี้ไม่ไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่สามารถนำไปสู่ความอยู่ดีกินดีของประชาชนอาเซียนได้ แล้วเจตนารมณ์เดิมที่บอกว่าเราต้องการ มีอาเซียนเพื่ออะไร
อืม
เราบอกว่าเราจะผนึกกำลังกันเพื่อต่อรองทางเศรษฐกิจอยู่ร่วมกับโลก
อืม
ที่ไม่ให้คนมาเอาเปรียบอาเซียน
ค่ะ
ไม่ให้ตะวันตกมาเอาเปรียบอาเซียน ไม่ให้ญี่ปุ่นไต้หวันมาเอาเปรียบอาเซียน แต่มันเหมือนกับว่า10ประเทศนี้ โดยมีประชาชนเป็นฐาน อยู่ดีกินดีเนี่ยจะผนึกกำลังและทำให้ฐานเศรษฐกิจของทุกประเทศเนี่ยเติบโตไปด้วยกัน อันนี้เราต้องคำนึงถึงเจตนารมณ์เหล่านี้ เราถึงจะนึกภาพออกว่าอ๋อต่อไปนี้นโยบายอาเซียนเรานะ อย่าพูดแต่ทุนเคลื่อนย้ายเสรี
อืม
อย่าพูดถึงแต่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ
ต้องนึกถึงแรงงานสิ่งแวดล้อม ต้องไม่ไปเอาเปรียบด้วยกัน
อืม
ไทยก็ไม่ไปเอาเปรียบพม่า ประเทศสิงคโปร์ก็อย่ามาเอาเปรียบเรา
อืม
ทำนองนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราจะจับมือกันแล้ว
ค่ะ
ในกลุ่มไม่สามัคคีกัน แล้วมีคนคอยจ้องเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อรองกับ ประเทศอื่นๆได้ อันนี้ก็เป็นฐานของร่างข้อตกลงอาเซียนว่าเราเป็นหนึ่งใน3เสา
ค่ะ
แต่แรงงานเนี่ย มันไม่สามารถแยกโดดเดี่ยวออกจากการพูดถึงประชาคมเศรษฐกิจ ไม่อาจแยกโดดเดี่ยวออกไปจากการพูดถึงปัญหาทางการเมืองกับความมั่นคง
คือมันเกี่ยวพันกันหมด
มันเกี่ยวพันกันหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรัฐบาลไทยต้องยอมรับว่า
ค่ะ
อย่าพูดถึงแต่ AEC ต้องเอาเสาที่3คือแรงงานสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม ค่ะ
มาผนึกรวม แล้วกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เนี่ยเสียใหม่ เพราะตอนนี้ยุทธศาสตร์ของเราจะเน้นไปที่แก้กฎหมายเรื่องการลงทุนแต่เราไม่ได้มาแก้กฎหมายแรงงานในประเทศเนี่ยให้มันต้อนรับต่อ
อืม
ร่างข้อตกลงอาเซียนพูดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ไทยมีฐานที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เติมเต็มอีกสักหน่อยนึงเราก็จะก้าวเข้าไปสู่ฐานของร่างข้อตกลงอาเซียนเนี่ยไม่ยากนัก
อือฮึ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะข้อตกลงอาเซียนซึ่งถือว่าเป็นของใหม่สำหรับคนไทยแล้วก็อาเซียนด้วยเราจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันต่อค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับเรื่องของข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงานทีนี้เกิดคำถามตามมาค่ะว่าถ้าหากว่าเราสามารถผลักดันร่างข้อตกลงฉบับดังกล่าวนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้เนี่ยไทยแล้วก็อาเซียนต่างๆอีก9ชาติเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรในร่างข้อตกลงฉบับนี้บ้างนะคะจะต้องมาหาคำตอบกับทางอาจารย์สุนีกันต่อแล้วค่ะอาจารย์คะ
ยกตัวอย่างไทยง่ายๆเนี่ยตอนนี้ไทยก็ไปถูกลดระดับเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ค่ะ
ซึ่งปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาเปรียบ แรงงานข้ามชาติในประเทศไทย
ค่ะ
ผลของมันก็คือว่าเราถูกจำกัดสิทธิ์ในการได้รับประโยชน์ทางภาษีในการส่งสินค้าออกเพราะฉะนั้นถ้าพูดจริงๆเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประชาคมเศรษฐกิจมากเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าโอกาสในการส่งออกสินค้าของไทยเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
ถ้าหากว่าไทยเนี่ย รับข้อตกลงอันนี้และเป็นโต้โผในการไปผลักดันเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราได้ประกาศต่อชาวโลกเนี่ยว่าเราเนี่ยมีฐานของสิทธิมนุษยชน อันนี้พูดไทยก่อน
ค่ะ
สองก็คือประเทศอาเซียนอื่นๆก็เหมือนกัน มันเหมือนกับยกระดับอาเซียนด้วยกันทั้งหมดเลย
อืม
ให้เขาบอกว่าแหม EU เขาก้าวหน้าอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
อเมริกาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ของเราก็คืออาเซียนเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาเป็นภูมิภาคที่มีฐานสิทธิมนุษยชน เอาประชาชนเป็นใหญ่
อืม
เก๋มากเลย สมมติอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ เพราะว่าประเทศอื่นจะมาจำกัดสิทธิ์อะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราได้พิสูจน์แล้วว่าเราเนี่ยมีฐานที่
ค่ะ
เคารพต่อสิทธิมนุษยชน ซึ่งถูกอ้างถึงในระดับโลกกันอยู่ นี่เป็นประโยคแบบเหมือนนามธรรมแต่ความจริงส่งผลต่อเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าอย่างที่เราพูดกันมาเมื่อกี้นะคะว่า คนทำงานของทุกประเทศจะถูกยกระดับให้เห็นว่าการทำงานนั้นมีคุณค่า เงินลงทุนจะมีประโยชน์อะไร
อืม
ถ้าหากว่าลงทุนกันแล้วไม่สามารถทำให้คนของชาติแต่ละประเทศเนี่ยอยู่ดีกินดี
ค่ะ
มันก็ส่งผลในเชิงรายได้โดยตรงของคนทำงาน ซึ่งมีทั้งในระบบ มีทั้งนอกระบบ มีทั้งคนข้ามชาติในแต่ละประเทศ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ร่วมกันนะคะ
สิ่งที่จะเห็นชัดๆเลยแล้วก็เห็นก่อนเลยนี่คืออะไร
ค่ะ เห็นก่อนนั้นคืออะไร ก็คือมันเหมือนกับเราได้มาสามัคคีกันทำในสิ่งที่เป็นฐาน
อืม อืม
ให้กับอาเซียน
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าจะไม่มีประโยชน์ของการรวมเจตนารมณ์อาเซียน
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้นำไปสู่การยกระดับเศรษฐกิจให้ดีขึ้น แต่ไม่ใช่เศรษฐกิจของทุนของรัฐบาล
ค่ะ
แต่เป็นเศรษฐกิจระดับเกี่ยวข้องถึงฐานรายได้ของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นอันนี้ตรงไปตรงมา สองก็คือว่าจะมีกลไกพิเศษที่ช่วยกันรักษาสมดุลตรงนี้
อืม
ถ้าหากว่ามีใครเอาเปรียบ ไม่ว่าของประเทศไหนก็ตามเนี่ย คณะกรรมการคุ้มครองสิทธิแรงงาน ซึ่งมาจากผู้เชี่ยวชาญของทุกประเทศเรื่องสิทธิเนี่ย ก็จะสามารถช่วยกันคุ้มครอง แล้วก็ปกป้องให้ฐานเหล่านี้เนี่ย นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นกลไกพิเศษ
ค่ะ
ที่จะช่วยนอกเหนือจากกลไกปกติที่อาเซียนมีอยู่ แต่ไม่สามารถคุ้มครองได้
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกระบวนการในการผลักดันร่างข้อตกลงอาเซียนฉบับนี้ค่ะหลังจากนี้เนี่ยขั้นตอนจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ เรามีการนอกจากรับฟังความเห็นเราได้นำเสนองานวิจั
ค่ะ
ยชิ้นหนึ่งที่ให้ทางมหิดลช่วยทำเนี่ยบอกว่ากลไกที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
โดยศึกษาจากต่างประเทศนี่ก็เป็นฐานทางองค์ความรู้แล้วก็อย่างวันที่ 12 กันยาเนี่ยเราก็เชิญตัวแทนภาครัฐมาอีกรอบนึง
อืม
คราวนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยมี5กระทรวงนะความจริงเกี่ยวข้องเยอะแต่หลักๆเนี่ยอย่างน้อยมี 4-5 กระทรวงเลยคือกระทรวงแรงงาน
อ่า
กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือเนื่องจากว่างานของอาเซียนเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยเป็นกระแสไปทุกกระทรวงแล้วก็เกี่ยวข้องกับประชาชนเกือบทุกวงเลยพูดกันเรื่องอาเซียนแต่กระทรวงหลักที่เราจะเชิญมาเพื่อมา
ค่ะ อ่า
คุยเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นความจริงเชิญมาบ้างแล้วแต่ครั้งนี้จะเชิญมาพร้อมๆกันก็อย่างเช่นกระทรวงแรงงานกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงยุติธรรมเพราะเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ต้องได้รับความยุติธรรมของแรงงานแล้วก็กระทรวง
ค่ะ ค่ะ อ่า
มหาดไทยเพราะเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ค่ะ อ่า
นอกนั้นยังมีเชิญกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองสังเกตดูสิคะว่าเรื่องแค่แรงงานเนี่ยเกี่ยวข้องทุกกระทรวง
อ่า ค่ะ
แล้วก็เคยมารอบแรกนะคะที่เราเชิญเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าเห็นดีด้วยในหลักการ
อืม
เพียงแต่ว่ากลัวว่าประเทศอาเซียนเนี่ยอาจจะไม่เห็นพ้องกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เชิญกลุ่มต่างๆเหล่านี้มาคุยกันอีกเพราะเราคาดหวังว่าถ้าเราได้ศึกษาร่วมกันดีๆเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นบวกต่อประเทศไทยนะแล้วอาเซียนเองก็ไม่มีใครเสียหายอะไรอาจจะดูเหมือนตะขิดตะขวงใจในช่วงแรกเหมือนกับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องสิทธิแรงงานมากไปแต่ความเป็นจริงแล้วสิทธิเหล่านี้มันได้เสมอกันทุกประเทศคือคนของทุกประเทศเนี่ยก็หวังว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะเป็นตัวตั้งของไทยนะคะแล้วก็ช่วยเราเป็นธุระในการไปพูดคุยกับหน่วยงานรัฐของต่างประเทศแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะจัดเวทีของต่างประเทศซึ่งอาจจะเป็นเฉพาะบางประเทศก่อนหรืออาจจะคุยระดับของภูมิภาค
อืม
แล้วยังมีกระบวนการย่อยๆในการพูดคุยกันอีกมากทีเดียวค่ะเพราะว่าคปก.ไม่มีอำนาจ ที่จะบอกว่าให้เสนอเข้าไปสู่อาเซียน
อืม
จึงจำเป็นอย่างยิ่งต้องให้หน่วยงานรัฐในประเทศเห็นพ้องแต่ระหว่างนี้เราก็จะเคลื่อนเพื่อให้หน่วยงานรัฐต่างประเทศเนี่ยได้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
และหนีไม่พ้นก็คือภาคประชาสังคมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งภูมิภาคอาเซียนจะต้องเห็นพ้องด้วยเพราะฉะนั้นก็คงมีกระบวนการขับเคลื่อนนี้ไปเรื่อยๆอย่างน้อยก่อนที่จะถึง สิ้นปี 58
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือมีโอกาสนำเสนอต่อที่ประชุมของอาเซียนเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์สุนีคะสำหรับข้อมูลเรียกได้ว่าเป็นสิ่งใหม่แล้วก็เรื่องใหม่สำหรับแรงงานไทยในขณะนี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สุนี ไชยรสนะคะรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกันอย่างที่ย้ำกันไปนะคะว่าเป็นของใหม่เลยสำหรับเรื่องของสิทธิแรงงานในเรื่องของร่างข้อตกลงค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สถานีปฏิรูปกฎหมายคงต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ